Customer Activity and Complaint การคีย์ข้อมูล บริการหลังการขายให้เราเลือกเข้าที่โมดูล CRM หลังจากนั้นมาที่บริการหลังการขาย เลือกคอมเมนต์ลูกค้า ระบบจะแสดงหน้าจอ ที่มีการที่เคยมีการบันทึกโปรเจกต์ที่ได้ ติดต่อลูกค้าหรือลูกค้าโทรเข้ามา เพื่อแสดงความคิดเห็นเอาไว้ ถ้าต้องการบันทึกให้เราเลือกที่โปรเจกต์นั้นๆ ขอ คลิกที่ไลน์หลังจากนั้นเลือก Detail จะเข้ามาสู่หน้าจอของ รายละเอียด จะเข้ามาสู่หน้าจอของ รายละเอียดบริการหลังการขาย ซึ่งหน้านี้จะ เก็บข้อมูลว่าเราเคยโทรไปหาลูกค้ากี่ครั้งแล้ว ถ้าต้องการบันทึกให้คลิก New ระบบจะ default ครั้งที่ให้ หลังจากนั้นให้เลือก Type ในการ คีย์ว่า เราเป็นคนโทรเข้ามา ลูกค้าเป็นคนโทรเข้ามา หรือว่าเราโทรไปหา ถ้าเราโทรไปหาให้เลือกเป็น เอ สี่ ถ้าลูกค้าโทรเข้ามาติดต่อให้เลือกเป็น เอ สอง ในตัวอย่างยก ในตัวอย่างยกการโทรไปหาลูกค้า แล้วก็ระบุงวดของการโทรไป เป็นงวด หกสิบ วันที่ติดต่อลูกค้า หลังจากนั้นกด Save ระบบจะ default ชื่อผู้ติดตามให้ ถ้าต้องการใส่รายละเอียดให้คลิกที่ แท็บ ให้คลิกที่ปุ่ม Description ระบบจะออโต้เรื่องที่เคยติดต่อลูกค้าให้ ในหน้าจอนี้จะแบ่งความเห็นออกเป็น สาม กลุ่ม คือกลุ่มความเห็นของลูกค้า กลุ่มความเห็นของซุป แล้วก็กลุ่มความเห็นของผู้ติดตาม กลุ่มความเห็นจะเป็นหัวข้อเรื่องที่เราจะเลือกเพื่อที่จะบอกว่าในการโทรไปแต่ละครั้งนั้นได้ติดต่อเรื่องอะไร
อย่าไปเล่นของก้อยเขาอย่าไปเล่นของก้อย
ถ้าเรื่องหัวข้อนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวัสดุพื้นต่างๆ หรืองานสี ถ้าลูกค้ามี complain ก็ใส่ในส่วนของกลุ่มความเห็นลูกค้าว่าสีลอก หรืออะไรก็ได้ที่ลูกค้า complain มา แล้วก็เลือกซุปหรือ ซี โอ ที่เกี่ยวข้องของงานนั้น ระบบจะ default ชื่อซุป ซี โอ และเบอร์โทรศัพท์ให้ ถ้ามีข้อมูลอยู่ เราก็ระบุความเห็นของซุป ลงไป
อ๋อ
ถ้าผู้ติดตามมีความเห็นหรือมีความคิดที่เสนอ สามารถระบุลงไปในกลุ่มความเห็นของผู้ติดตาม กดเซฟ ระบบจะเก็บข้อมูลให้ ในระหว่างที่มีการติดต่อหรือดำเนินการในเรื่องนั้นๆ status ของโปรเจกต์ยังเป็น Open อยู่ เมื่อได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ User มาเปลี่ยน status ให้เป็น Finish ระบบจะถือว่า งานที่เคยติดต่อในเรื่องนั้นๆได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เราสามารถดู report ได้ที่รายงานการโทรสอบถามลูกค้า โดยสามารถกรองวันที่ติดต่อ วันที่เสร็จงาน หรือลักษณะงานได้ ระบบจะแสดงรายงานตามโซนของ ซี โอ จบการบันทึกการคอมเพลนลูกค้าเฮ้ยลืมเซฟอ่ะ ลองคิดดู